เปิดลิสต์ แปด ดาราสาวเป็นครอบครัวเดียวกัน ในฐานะสะใภ้ใหญ่สะใภ้เล็กตระกูลดัง ตระกูลใหญ่ในสังคม นุ่นวรนุชและมายด์ลภัสลัล สองสะใภ้คุณนายสิงห์ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่แทบจะไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับตระกูลภิรมย์ภักดี เจ้าของบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัด โดยล่าสุดมายด์เธอได้รวมตัวกับครอบครัวภิรมย์ภักดีของสามีพายสุนิตอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา อีกทั้งยังได้มีโอกาสเจอสะใภ้ใหญ่อย่างนุ่นวรนุช งานนี้เจ้าตัวจึงไม่พลาด ขอแชร์ภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกมาฝากให้แฟนๆได้ชมกันนั่นเองล่ะครับ ชมพู่อารยาและแพทริเซียกู๊ดสะใภ้ใหญ่สะใภ้เล็กของครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักและอบอุ่นต่อหัวใจมากจริงๆ เมื่อล่าสุดวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา สองสะใภ้แห่งครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์ได้มารวมตัวกันและกราบไหว้ผู้มีพระคุณในวันแม่อยู่พร้อมหน้าแม่ๆทั้งสามท่าน เรียกว่าเป็นการรวมตัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยแหละครับ เก๋ชลดาและเจนสุดา สะใภ้ใหญ่สะใภ้เล็กของครอบครัวสิริสัน ครอบครัวที่ทำธุรกิจด้านสายการบิน และบริษัทเดินเรือ มีพี่น้องสามคน โดยพี่ชายคนรองพ่อสิริสัน ได้แต่งงานกับนักแสดงสาวเจนสุดา และมีทายาทด้วยกันสองคน ด้านน้องชายคนเล็กพร้อมสิริสัน ก็ได้แต่งงานกับพิธีกรคนเก่งเก๋ชลดา ปัจจุบันทั้งคู่ยังไม่มีทายาทด้วยกัน แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวครับ วิกกี้สุนิสาและเบนซ์พรชิตา สะใภ้ใหญ่สะใภ้เล็กของครอบครัวหิรัญยธิติ สองพี่น้องนักแสดงเจ้าบทบาท โดยชายชาตโยดม แต่งงานกับนางเอกสาววิกกี้สุนิสา มีลูกชายด้วยกันสองคน ทางด้านมิกบรมวุฒิแต่งงานกับนางเอกสาวเบนซ์พรชิตา ปัจจุบันมีลูกด้วยกันสามคน ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดกันมากๆ เพราะทุกวันสำคัญจะเห็นภาพใหญ่ภาพครอบครัวของหิรัญยธิติอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา นุชนุสบา และกบสุวนันท์ สะใภ้ใหญ่สะใภ้เล็กของครอบครัวปุณณกันต์ ตระกูลเก่าที่มีชื่อเสียงในวงสังคม โดยพี่ชายคนโตคุณบีพุทธิพงษ์แต่งงานกับนางเอกสาวนุสบา มีทายาทด้วยกันสองคน ด้านน้องชายอย่างคุณบรุกดานุพร ก็แต่งงานกับนางเอกสาวคนดังกบสุวนันท์และมีทายาทด้วยกันสองคน ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นมากๆเลยล่ะครับ ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์และอีฟพุทธิดา สะใภ้ใหญ่สะใภ้เล็กของครอบครัวศักดาพร โดยธุรกิจของเครือศักดาพรกรุ๊ป มีลูกชายฝาแฝด ต้นเติมศักดิ์และตามเทียรวิทย์ แรกๆหลายคนอาจจะสับสน เพราะทั้งสองคนมีภรรยาเป็นคนในวงการบันเทิง โดยต้นเติมศักดิ์แต่งงานกับอีฟพุทธิดา มีทายาทด้วยกันสองคน ส่วนตามเทียรวิทย์แต่งงานกับนักแสดงสาวอารมณ์ดีปุยฝ้ายณัฐพัฒน์เป็นคู่สะใภ้ แรกๆต้องตอบคำถามกันอยู่บ่อยๆ เพราะสามีมีคู่แฝดนั่นเอง อ้อมพิยดาและแอนอลิชา เรียกว่าเป็นสองสะใภ้ครอบครัวเดียวกัน เพราะคุณแม่ของอาร์ตสลา สามีอ้อมพิยดา เป็นพี่น้องกับคุณแม่ของภูริหิรัญพฤกษ์ทำให้อาร์ตกับภูริเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน หน้าตาละไม้คล้ายกันบ้างในบางมุม มาถึงรุ่นลูกจึงเป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยนั่นเอง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ตระกูลดังของเมืองไทยที่อบอุ่นมากจริงๆปิดท้ายกันที่มายด์ ณภัสสิและมิ้นท์ชาลิดา ว่าที่สะใภ้โบนันซ่า ครอบครัวเตชะณรงค์ แม้ตอนนี้ยังเป็นว่าที่กันทั้งคู่กับตำแหน่งสะใภ้โบนันซ่าของครอบครัวเตชะณรงค์ ทางด้านพี่ชายคนโตสงกรานต์ปัจจุบันกำลังคบหาดูใจกับสาวมายด์ ณภัสสิ ส่วนน้องชายภูผานั้นคบหาดูใจอยู่กับนางเอกสาวมิ้นท์ชาลิดา รักมั่นคง สิบ ปีแล้ว และยังเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แฟนคลับลุ้นอยากเห็นภาพงานแต่งเช่นเดียวกัน ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ